สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมกลับมาพบกับผมว่าหน่อยนะครับมื้อนี้สินึ่งปลาบู่พี่น้องนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับผมพี่น้องนะครับ เนี่ยครับขั้นตอนแรกครับเอาปลาบู่มาบั้งครับผมบั้งให้มัน ถี่ๆให้เกลือให้ นี่มันเข้ารสชาติกันครับผม นะครับบั้งเสร็จเราก็ไปตำกระเทียมนะครับ ตำกระเทียม เตรียมหมักครับผมนะครับ ไปเริ่มหมักกันเลยครับพี่น้องขั้นตอนแรกกันนี้ครับเกลือครับผม เกลือแล้วก็มีผงชูรสครับผม มีน้ำตาลนะครับน้ำตาลนิดหน่อยครับผมครับให้มันกลมกล่อมนะครับ มันสิเข้ม นัวอย่างเดียวให้มันออกหวานนิดนึงนะครับแล้วก็คนๆซาวๆมันเข้ากันแล้วพี่น้องนะครับคุเล่คุเล่ นะครับเข้ากันแล้วก็เนี่ยครับเอากระเทียมมาใส่ครับผม นะครับ กระเทียมมาใส่ คนๆให้มันเข้ากันนะครับให้มันหอมกระเทียม แล้วก็หมักทิ้งไว้จักสิบนาทีพี่น้องขั้นต่ำนะครับต่อไปครับผมเอาใบตะไคร้เอามาห้อง ห้องหม้อซึ่งนะครับผมให้มันหอมเวลาไอหอมขึ้นเอาเห็ดลงครับอันนี้ อันนี้ก็แม่นเห็ดออรินจิครับผมไปซื้อมานะครับกันมีผักกาดนะครับ ก็เห็ดอันนี้เห็ดชิมิจิขาวบ่ จักเอิ้นว่าหยังดอกพี่น้อง ครับ แต่มันอยู่ในตู้เย็นก็เอามาใส่พร้อมกันแหละครับมีผักหยังก็ใส่เด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ปลาเราหมักได้ที่แล้วก็มาใส่ต่อเนื่องเลยครับผมนะครับ ใส่เลยนะครับเตรียมนึ่งนึ่งเลยครับบาดนี้ ช่วงช่วงถ่านึ่งถ่าปลาสุกเราก็มาเตรียมแจ่วครับผม คั่วพริกคั่วกระเทียมก่อนครับผมเฮ็ดแจ่วจิ้มกับนึ่งปลาบู่เนาะนะครับ คั่วก็เอาเนี่ยครับเอาพอส่ำนี้แหละครับอย่าให้มันไหม้หลาย เอาพอพริกสุกนะครับ บาดนี้เราก็มาตำเลยพี่น้องนะครับ ตำมันแตกให้มัน ละเอียดมักไผมักมันครับขั้นตอนนี้อันละคนก็บ่แตกหลาย แล้วผมก็ เอาให้มันนี่ให้มันเข้าเป็นเนื้ออันนี้จักหน่อยนะครับ ถ้าบ่บ่แตกมันก็ เป็นโคโลคิเลนะพี่น้องเนาะนะครับ บาดนี้มาเริ่มปรุงเลยครับพี่น้องนะครับ ขั้นตอนแรกก็เนี่ยครับปลาแดกปลาแดกครับปลาแดกตอนนะครับแล้วก็ตามด้วยผงชูรสพี่น้อง นะครับ แล้วก็ ต่อไปก็สิมีเนี่ยครับเอาน้ำปลาแดกใส่น้ำครับผมนะครับ น้ำปลาแดกต้มนะครับก็ใส่น้ำต้มสุกนิดหน่อยครับผม ให้มัน เป็นน้ำอันนี้ให้บ่ให้มันเข้ม จัดนะครับ เดี๋ยวมันสิเข้มโดดนะครับชิมเบิ่ง นัวได้ที่ก็พอนะครับพี่น้องนะครับ บ่ยากครับตำง่ายๆครับผม ปั๊บปั๊บ เรียบร้อย ต่อไปกับปลานี่ครับ สุกพอดีพี่น้อง นะครับ สุกแล้วเรียบร้อยนะครับ สีสันสิเป็นจั่งซี้แหละครับ ตักออกเลยพี่น้อง ครับ คีบยาก <laughs> ปลาสิเปื่อยนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมาตักนะครับ ตักออก ก็ส่ำนี้ก็อันเป็น เป็นอันเสร็จแล้วครับผม ปลานะครับ มื้อนี้นึ่งปลาบู่นะครับผม เรียบร้อย จัดจานอาจสิบ่งามปานใดเด้อพี่น้อง มันหลายครับ ทั้งปลาทั้งเห็ดมันหลายนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้วยแจ่ววางมับก็ให้เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ จบคลิปส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม